ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศงานสมายแลนด์นะครับ ที่จัดอยู่ที่ ไร่ทองสมบูรณ์คลับนะครับอำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะ โดยงานนี้ก็จัดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันที่สองวันที่สามนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีศิลปินทั้งสองวันนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับก็เริ่มทยอยเข้ามากัน ในงานนะครับจำนวนมากนะครับ งานนี้ก็สามารถนำเต็นท์นะครับมากางได้นะครับ ทั้งสองคืนเลยนะครับ
มันไม่ได้ราคา ไปไปดูข้างล่าง
พร้อมรอยยิ้มนะครับงานนี้ ตำรวจยังมีรอยยิ้มเลย
สาวทุกดำดีกว่ามาทางไหนบอกให้เจ้าก็ทำเอาแม่ตากาก็พักเอาไอ้สายสาวมาเด้อมาเด้อนางเด้อมาเด้อน้องนางลาไปมามวนมา ฟังสาคำ
พวกเราวงเรเก้หน้าใหม่ไคโจบราเธอร์นะครับ ขอทำการแสดงนะฮะ รบกวนทุกคน ลุกขึ้นร่วมสนุกกันได้นะฮะ ขยับเข้ามาใกล้ๆกันได้นะฮะ Alright let's go.
ปากช่องสองหนึ่งหนึ่งวสี่ปากช่องสองศูนย์